ค่ะ วันนี้อยู่กับมาดามเอเสรีไทยรถสวยนะคะ มาดามเอรถมือสองรถเกรดเอนะคะ วันนี้พาเก๋งเล็กเครื่อง1,200มาฝากนะคะ นี่เลยที่อยู่ด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นมิตซูนะคะ หรือว่านิสสันมาร์ชนะคะ ที่อยู่ด้านหลังก็คือเป็นรถปีใหม่เมน้อยมือเดียวป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ แต่ละคันก็คือฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อนน้อยนะคะ ต้องชมคลิปนี้ให้จบค่ะ นี่ก็คือในส่วนของเก๋งเล็กเครื่อง1,200ของเรานะคะฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับที่อยู่ด้านหน้านะคะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมิราจปี 2019 นะคะ 298,000 บาทนะคะ เป็นรถเดิมเกรด A มือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพน้องก็คือใหม่มากนะคะ แล้วก็นิสสันมาร์ชนะคะ มีทั้งสีขาวและสีเทาใหม่นะคะ ใครที่สนใจนะคะกำลังมองหารถไปส่งลูกโรงเรียนหรือเอาไปทำงานนะคะ เน้นจอดง่ายสบายกระเป๋านะคะ ก็เป็นเก๋งเล็กของเราเลยนะคะ จอดอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ออกง่ายนะคะ อนุมัติไวนะคะ ยอดผ่อนไม่สูงจนเกินไปนะคะ โทรหาเซลล์เอที่เบอร์ 094 598 9256 ได้เลยนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูนะคะ ภายในของนิสสันมาร์ชนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตู เบาะแถวหลังก็สามารถพับได้นะคะ สภาพน้องคือใหม่มากนะคะ ใครได้ไปนะคะคุ้มมากนะคะ กับราคานี้ยอดผ่อนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2019 298,000 บาทนะคะ โทรตรงมาได้เลยนะคะปรึกษาเอกสารที่เบอร์ 0945989256 นะคะ